อี พี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ หกหนึ่งศูนย์ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทบริหารสินทรัพย์กอไก่ โจทก์ นายบใบไม้กับพวก จำเลย โจทก์ฟ้อง และแก้ไขคำฟ้องว่า ขอให้บังคับจำเลยทั้งสองชำระเงิน หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามบาทสามสตางค์ พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละสิบหกต่อปี ของต้นเงิน เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบสามสตางค์ นับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จแก่โจทก์ หากจำเลยทั้งสองไม่ชำระหรือชำระไม่ครบถ้วน ให้ยึดที่ดินโฉนดเลขที่ สามเจ็ดสามเก้าเจ็ด พร้อมสิ่งปลูกสร้าง ออกขายทอดตลาดนำเงินมาชำระหนี้แก่โจทก์ หากได้เงินไม่พอชำระหนี้ ให้ยึด หรืออายัดทรัพย์สินอื่นของจำเลยที่หนึ่ง ออกขายทอดตลาดนำเงินมาชำระแก่โจทก์จนครบถ้วน จำเลยทั้งสองขาดนัดยื่นคำให้การ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า ให้จำเลยทั้งสองชำระเงิน แปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทห้าสิบหกสตางค์ พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละเจ็ดต่อปี ของต้นเงิน เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบสามสตางค์ นับถัดจากวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จแก่โจทก์ หากไม่ชำระหนี้ ให้ยึดที่ดินโฉนดเลขที่ สามเจ็ดสามเก้าเจ็ด พร้อมสิ่งปลูกสร้าง ออกขายทอดตลาดนำเงินมาชำระหนี้แก่โจทก์ หากได้เงินไม่พอชำระหนี้ ให้ยึดทรัพย์สินอื่นของจำเลยทั้งสองออกขายทอดตลาดนำเงินมาชำระหนี้แก่โจทก์จนครบถ้วน กับให้จำเลยทั้งสอง ใช้ค่าฤชาธรรมเนียมแทนโจทก์โดยกำหนดค่าทนายความ สามพัน บาท โจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง แผนกคดีผู้บริโภคพิพากษาแก้เป็นว่า ให้จำเลยทั้งสองชำระเงิน แปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทห้าสิบหก สตางค์ พร้อมดอกเบี้ยอัตรา ร้อยละ เอ็ม แอล อาร์ ตามประกาศธนาคารนอหนู และประกาศของโจทก์ที่มีผลใช้บังคับ แต่ละช่วงเวลา บวก ร้อยละสองต่อปี ของต้นเงิน เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเจ็ดสิบสาม สตางค์ นับถัดจากวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงวันฟ้อง วงเล็บ ฟ้องวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้ ไม่บังคับจำเลยทั้งสองชำระดอกเบี้ยหลังจากวันฟ้อง นอกจากที่แก้ คงให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ข้าราชการธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ โจทก์ฎีกา โดยศาลฎีกาแผนกคดีผู้บริโภคอนุญาตให้ฎีกา ศาลฎีกาแผนกคดีผู้บริโภควินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่คู่ความ มิได้โต้เถียงกันในชั้นนี้รับฟังเป็นยุติว่า เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จำเลยทั้งสอง กู้เงินและรับเงินจากธนาคารนอหนู หนึ่งล้านสี่แสนบาท ตกลงเสียดอกเบี้ยอัตรา ร้อยละสิบเก้าต่อปี และผ่อนชำระต้นเงินและดอกเบี้ยตามจำนวนที่กำหนดในสัญญา ในวันเดียวกันจำเลยที่หนึ่งจดทะเบียนจำนองที่ดินโฉนดเลขที่ สามเจ็ดสามเก้าเจ็ด พร้อมสิ่งปลูกสร้างเป็นประกันการชำระหนี้ โดยตกลงว่า หากบังคับทรัพย์จำนองได้เงินไม่พอชำระหนี้ ยอมให้ธนาคารบังคับเอาจากทรัพย์สินอื่นของจำเลยที่หนึ่งได้จนครบถ้วน ภายหลังจากทำสัญญากู้จำเลยทั้งสองทำสัญญาปรับปรุง โครงสร้างหนี้หลายครั้ง โดยครั้งสุดท้ายทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยจำเลยที่หนึ่งยอมรับว่า ณ วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ จำเลยที่หนึ่ง ค้างชำระต้นเงิน แปดแสนเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสามสตางค์ และดอกเบี้ย หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่บาทสิบสามสตางค์ จำเลยทั้งสอง มิได้ ชำระเงินกู้ตามข้อตกลงในสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ต่อมาธนาคารนอหนู ทำสัญญาโอนขายสิทธิเรียกร้อง ในสินเชื่อและหลักประกันในส่วนของจำเลยทั้งสอง ให้บริษัทบริหารสินทรัพย์ทอทหาร และเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บริษัทดังกล่าวทำสัญญาโอนขายสิทธิเรียกร้องสินเชื่อ และหลักประกัน ในส่วนของจำเลยทั้งสองให้แก่โจทก์ คดีมีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามที่โจทก์ ได้รับอนุญาตให้ฎีกาว่า โจทก์มีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยผิดนัดอัตราร้อยละสิบหกต่อปี ได้หรือไม่เพียงใด เห็นว่า พระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา สิบสอง บัญญัติหลักการ ใช้สิทธิและการชำระหนี้ของผู้ประกอบธุรกิจไว้ว่า ในการใช้สิทธิแห่งตนก็ดี ในการชำระหนี้ก็ดี ผู้ประกอบธุรกิจต้องกระทำด้วยความสุจริตโดยคำนึงถึง มาตรฐานทางการค้าที่เหมาะสมภายใต้ระบบธุรกิจที่เป็นธรรม บทบัญญัติดังกล่าว แตกต่างจากการใช้สิทธิและการชำระหนี้ของบุคคล ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้า ที่บัญญัติให้บุคคลทุกคน ต้องกระทำโดยสุจริตเพราะต้องการยกระดับ มาตรฐานความสุจริตของผู้ประกอบธุรกิจในการใช้สิทธิ และในการชำระหนี้ ให้ยิ่งไปกว่าบุคคลทั่วไป จะพึงมีตามที่กำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ โดยผู้ประกอบธุรกิจต้องปฏิบัติต่อผู้บริโภค ไม่ด้อยไปกว่า มาตรฐานทางการค้าของผู้ประกอบธุรกิจในกิจการ ทำนองเดียวกับ ประพฤติปฏิบัติต่อผู้บริโภค ทั้งต้องมีจริยธรรมในการประกอบกิจการภายใต้ระบบธุรกิจ ที่มีการแข่งขันกันอย่างเสรี และเป็นธรรม มีความรับผิดชอบ ดำเนินการด้วยความโปร่งใส และตรวจสอบได้ เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ผู้บริโภค อันจะส่งผลต่อความก้าวหน้าในกิจการ ของผู้ประกอบธุรกิจ ควบคู่กันไป หากผู้ประกอบธุรกิจใช้สิทธิ์หรือชำระหนี้ ในเกณฑ์ ที่ด้อยกว่ามาตรฐานความสุจริตดังกล่าวแล้ว ย่อมเท่ากับว่า ผู้ประกอบธุรกิจใช้สิทธิ์ไม่สุจริต และศาล ไม่อาจบังคับให้ลูกหนี้ชำระหนี้ แก่ผู้ประกอบธุรกิจที่ใช้สิทธิ์ไม่สุจริต เช่นนั้นได้ เมื่อข้อเท็จจริงอันเป็นที่มาแห่งการใช้สิทธิ์ทางศาลเพื่อบังคับให้จำเลยทั้งสองชำระหนี้แก่โจทก์ ซึ่งประกอบธุรกิจ บริษัทบริหารสินทรัพย์ และรับโอนสิทธิเรียกร้องที่ธนาคารนอหนูเจ้าหนี้เดิม มีอยู่ต่อจำเลยทั้งสอง ไม่ปรากฏหลักฐานแสดงรายละเอียดการชำระหนี้ ของจำเลยทั้งสองว่า จำเลยทั้งสองชำระหนี้ครั้งสุดท้ายตามสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้แก่ ธนาคารนอนหนูในวันใด และธนาคารนอนหนูเจ้าหนี้เดิม อาจใช้ สิทธิเรียกร้องตามสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ฉบับลงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ตั้งแต่เวลาใด รวมถึงโจทก์ ผู้รับโอนสิทธิเรียกร้องมาแล้ว ได้ใช้สิทธิบังคับชำระหนี้จากจำเลยทั้งสองซึ่งเป็นผู้ผิดนัดชำระหนี้ในทันที ที่มีโอกาสกระทำได้ หรือภายในระยะเวลาอันสมควรหรือไม่อย่างไร ลำพังข้ออ้างที่โจทก์พึง ยกขึ้นในชั้นฎีกาถึงความล่าช้าในการดำเนินคดีต่อจำเลยทั้งสองว่า เป็นผลจากระบบงานภายในของโจทก์ และธนาคารเจ้าหนี้เดิม ซึ่งมีการรวมกิจการกับธนาคารอื่น จนมีการโอนหนี้รวมถึงข้อมูลลูกหนี้จำนวนมาก เป็นลำดับเรื่อยมา ยังไม่เพียงพอที่จะรับฟังว่า เจ้าหนี้เดิม และโจทก์ผู้รับโอนหนี้ ได้ใช้สิทธิเรียกร้องภายในระยะเวลาที่ เหมาะสมแล้ว พฤติการของธนาคารนอนหนูเจ้าหนี้เดิม กับโจทก์ซึ่งรับโอนสิทธิเรียกร้องมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยังคงทอดเวลาให้เนิ่นช้ากว่า จะนำคดีมาฟ้อง เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเวลาถึง ห้า ปีเศษ จนเป็นเหตุให้ภาระหนี้ในส่วนดอกเบี้ยที่จำเลยทั้งสองต้องรับผิดสูง เกินไปกว่าต้นเงินที่ค้างชำระ แสดงให้เห็นว่าเจ้าหนี้เดิม และโจทก์ซึ่งเป็นผู้ประกอบธุรกิจใช้สิทธิเรียกร้องต่อลูกหนี้ โดยไม่ได้คำนึงถึงความเสียหายของจำเลยทั้งสอง ซึ่งเป็นผู้บริโภค กรณีนับเป็นการใช้สิทธิไม่สุจริต และไม่คำนึงถึงมาตรฐานทางการค้าที่เหมาะสม ภายใต้ระบบธุรกิจที่เป็นธรรม ตามพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภค พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา สิบสอง ดังนี้ การที่ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง อาศัยอำนาจ บทบัญญัติดังกล่าวไม่กำหนดให้โจทก์ได้รับดอกเบี้ย ทั้งอัตราปกติและอัตราผิดนัด ของหนี้ต้นเงิน ภายหลังจากวันฟ้อง จึงเป็นการพิพากษาตามสมควร แก่รูปคดีแล้ว ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยฎีกาของโจทก์ฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน ค่าราชธรรมเนียมในชั้นฎีกาให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภค พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา สิบสอง ในการใช้สิทธิแห่งตนก็ดี ในการชำระหนี้ก็ดี ผู้ประกอบธุรกิจต้องกระทำด้วยความสุจริตโดยคำนึงถึงมาตรฐานทางการค้าที่เหมาะสม ภายใต้ระบบธุรกิจที่เป็นธรรม